แค่นี้มีพี่เลย เดี๋ยวหยอขึ้นเบิ่ง โว้ทุกคนเห็นเนาะ เฮ้ยย่า นี่ ทักทายสบายดีมันมูทุกคน วันนี้เฮาจะพาหมู่ทุกคนมาแพดต่ำอยู่ในป่าเนาะ เฮามาแพดต่ำเฮ็ดกับดัก สัตว์ป่า มันจะถือเผลอแน่ นับแต่หอยเลือขึ้นไปไปหาสัตว์เยอะเนาะ มันจะถือมันจะหมานบ่หรือมีหมาน ตอนนี้เฮากำลังจะไปแพทย์เนาะ ก่อนอื่นเฮาก็แพทย์ก่อนแล้วก็เฮามาเฮ็ดแฮว มีแม่นเฮ็ดแฮวดอก มาเฮ็ดต่ำ เฮ็ดต่ำแล้วต่อไปเฮาก็จะมายามให้ทุกคนเบิ่งว่า มันจะถือสัตว์ป่าบ่มันจะถือพี่เลยแน่มันจะถือหอยเลือบ่ หรือหนู หรือ ผังพอนหรือไก่ป่า มันจะมีเผลอแน่ที่มาถือแต่ต่ำเฮาเนาะ ตอนนี้เฮากำลังจะไปแพทย์เนาะไปเลยเนาะ ตอนนี้เฮาได้เข้ามาป่าแล้วเนาะ เดี๋ยวเราทำการแพทย์เนาะคือเฮาจะแพทย์สองคนเนาะ
ทำอะไรหรอเลยคือ ไม่ใช่ทีที่นะ ไม่ใช่ที่ได้เรื่องอะไรตรงนี้ขนาด
ตอนนี้เราได้แพทย์แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเบิ่งอันตัวที่เราแพทย์แล้ว งานนี้ เราก็จะจงว่างแบบนี้เนาะ เราจงว่างอันนี้ นี่ก็คล้องมันเอาเฮ็ดคล้องมันพู คล้องมันเนาะ เดี๋ยวเราจะนำ มาตามคล้องมันนี่แหละ เดี๋ยวเราเบิ่งตอนที่เฮ็ดอยู่เราเฮ็ดสองคนเนาะ ได้ชักลางนะเบิ่งก่อน นี่จะเป็นอันนี้เนาะ
น่าจะเป็นเร็ว
นี่คือกระเตียวมัน
เฮ็ดสารนะ
กระเตียวมันตัวนี้เขาสานมาไว้สานไว้
แล้วร้อน
นี่คืออุปกรณ์มันเนาะอุปกรณ์ อันนี้เราเฮ็ดแล้วละ กำลังจะแล้ว นี่คือต่ำมีแม่นดีดเด้อ
นี่เข้าไปนี่ นี่ทางเลย ทางเพื่อ ไก่จะรอบมาอยู่ ต่ำเลยได้ มันเป็นอื่นพยายามเตะเป็นต่ำ จำนี่พอดี ดีแล้ว
นี่ยังทำการกลาง
ลองทดลองได้นี่ได้ลองทดลองมันจะได้
ทดลองก่อนยังเสร็จแล้ว
น้อยก็ทีนี้ น้อยอะไรเงาเลย นั้นอยู่นั่นนะมีทดลองมันรันนั้น พอดีพึ่งได้เลย ข้ามันเลยก่อน ไก่ป้า มองนี่วิเทียตัวไก่ มองนะต้องแค่ถึงนะไก่ป่า แล้วก็ไก่ก็ ข้าเพิ่น
เดี๋ยวเราทำการกลางต่อไป แล้วได้บาดนี้ มันจะกลาง
ก็ยากเดี๋ยวว่าทุก ได้ไปหันเลย
ตอนนี้เขากลางแล้วแล้วเนาะ กลางแล้วได้หลังหนึ่ง เดี๋ยวเฮ็ดหลังต่อไปเนาะ อันนี้คือหลังที่สอง เบิ่งเฮาเฮ็ด เฮาได้จักหลังละ หลังจากที่เฮาเฮ็ดได้จักพัก นี่ก็แม่นหลังหนึ่ง ตอนนี้เฮากลางแล้วนี่ จะเป็นแบบนี้ เวลาสัตว์ป่ามามันจะเฮานี่มันจะเหยียบกระเตียว มันจะเหยียบกระเตียวกระเตียวลันมันจะไม้มันจะลันลงมาทับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งเฮาเฮ็ดได้จักหลัง นี่คือกระเตียวของเฮาเนาะอุปกรณ์ของเฮา เฮ็ดได้ นี่ หลังจากที่เราเฮ็ดจักพักเนาะ เราเฮ็ดได้ประมาณ5หลางเนาะ5หรือ6หลางประมาณนี้แหละ เดี๋ยวตอนนี้ฝนมันก็จะตกแล้วเดี๋ยวเฮาเบิ่งเพลงแบบนี้เนาะเดี๋ยวเฮาเบิ่งอีมื้ออื่นเช้าเฮาจะมายามให้ทุกคนเบิ่งว่ามันจะถือหรือบ่ถือ ตอนนี้ รอเบิ่งมื้ออื่นเช้าดีกว่าเนาะไปเลย อ่ะ1วันผ่านไปเนาะ หลังจาก วันที่เฮาเฮ็ด เข้าสู่วันที่2เนาะ มื้อนี้ก็เฮาได้มายามเนาะว่าตัวที่เฮาเฮ็ดแล้วนะ เฮามายามมันจะมีสัตว์ป่าชนิดเลิศที่มาถือต่ำเฮาเนาะ ตอนนี้เฮาพาทุกคนไปยามเลยดีกว่าไป เห็นแล้วลางทำอิฐ ลางทำอิฐมีลันทุกคนเลย มีลัน เรียกว่าเป็นพ่อเฮาเฮ็ดใหม่ๆเลย พดมันไม้มันยังมีทันตายแล้วมันมีสัตว์ป่าเฮาบ่เนาะเลย หลังที่2ก็มีลันหลังที่3หลังที่3มีลันทุกคนเลย มีเห็นทื่อ มีทื่อด้วยทุกคนเลย มีลันชักหลาง มีหลางลันเลย หลังนี้ก็มีลันทุกคนเลย หลังนี้ก็มีลัน เอาพาดมาสักหลางแล้วนี่1 2 3 4 5 5หลางหลังที่6ลันทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำเดียว ลันแล้วหลังนะ ว่ามันจะถือไปเลย เอาเดี๋ยวเราเห็นแล้วหลังลันเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นเดียวมันมีคือเลย มีเพื่อทุกคน หรือลันขี้เป่าทุกคน เบิ่งทรงคือบีมีเพื่อทุกคนเลย เห็นบ่ทุกคน รางนี่มันลันนะ ว่ายัน นี้มีพี่เลย เดี๋ยวหยอขึ้นเบิ่ง โว้ทุกคนเห็นเนาะ เฮ้ยย่านี่ เดี๋ยวลุ้นทุกคน นี่ หนูตัวหนึ่งทุกคนเห็นว่า ตอนนี้เราได้หนูตัวหนึ่งหลังจากที่เราเฮ็ดเมื่อวานนี้เนาะ เราเฮ็ดเมื่อวานนี้เราให้ทุกคนเบิ่ง จบเพียงแต่5หลาง6หลางเนาะแต่เราเฮ็ดต่ออีกเพราะว่าคณะฝนมาแล้วเราเลย เฝ้า เฮ็ดให้มันแล้วเนาะ แต่ว่า มื้อนี้เสาร์ต่อมาเรามายาม แต่ว่าเขาเว้าน่ะ ถ้ามันมานน่ะเฮ้ยไม้นี่มันตายก่อน แต่ว่ามื้อนี้เรามายามมื้อแรกมื้อทำบิด ถือหนูตัวหนึ่งนะ เห็นเนาะ นี่ทุกคนเห็นบ่ นี่ ถือตัวหนึ่งนี่ เห็นบ่ หำบ้ายนี่หนูหำบ้าย เขาได้หนูตัวหนึ่งเนาะหนูทองขาว เห็นเนาะ หลังจากที่เราเฮ็ดเมื่อวานนี้ เขาถือตัวหนึ่ง กับ ต่ำเจ็ดหลาง เครื่องของขาดต้องเข้าไปหาเครื่องใหม่ ต้องกางไม้อีก กางไว้อีก เพราะมื้อหน้าจะมายามใหม่ เดี๋ยวเราไปยามอีหลังนึงยังอีหลังนึงเดี๋ยวนี้ เอาไปสัญญามไปยามอีกดีกว่า มีร้านหลังนี่ทุกคนเลย หลังนี่มีร้านซ้ำ เฮายามครบแล้วเนาะเฮาได้หนูตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาไปจี้ดีกว่า
นี่คือต่ำ คือที่ป้าต้องเป็นตายเสียก่อน ที่ป้าต้องขั้น โคตรคือ
ตอนนี้ก็สุกแล้วเนาะ หอมทุกคน หน้านี่หำมัน สองหน่วย โอ้ย หำมันนี่นะ จังพ่อเราก็ลืมเพ้อเขาลืมเชื่อเกอ ลืมท่าเกอทุกคน <laughs> กะ เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าเราไปยามเดี๋ยวรอบหน้า ถ้า เราพยายามเห็นมันถือลายโตเราจะ เอามาลงให้ทุกคนเบิ่งอีกคันมันถือน้อยเราก็มีลงให้ทุกคนเบิ่งเนาะ กะ เพื่อมักวิดีโอนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราเลยเนาะเพราะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของเราต่อไปคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวพบกันใหม่ไปละบ๊ายบายสบายดี เฮากินต่อเลย